สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ วันนี้พาชมรถเข้าใหม่ 2 รุ่นนี้เลยค่ะกับ Honda Accord นะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้เป็น Honda Accord แบบเดียวกันเลยค่ะ เราเซมพาชมคันหน้าก่อนนะคะ ตัวนี้เป็น Honda Accord 2.0 Hybrid ค่ะ รถยนต์ปี 2019 ตัวนี้มาด้วยสีเทาเมทัลลิกนะคะ รถยังไม่ได้ล้างขัดสีทำความสะอาดนะคะ รอยภายนอกค่อนข้างน้อยมากๆเลยค่ะ ก็จะมีรอยข่วนแมวทั่วไปนะคะ รถเพิ่งหมดสัญญาเข้าที่โกดังเรานะคะ จอดอยู่ที่โกดังบางนารถดีเด็ดออโต้ค่ะ ตัวนี้เป็น Gen 10 รุ่นใหม่เลยนะคะ ปี 2019 ค่ะ ไฮบริดนะคะ รถยนต์ปี 2019 นะคะ warranty แบตเตอรี่ของเขาโดยโรงงาน warranty 10 ปีนะคะ จะหมด warranty ปี 2029 ค่ะ เดี๋ยวปีหน้าปี 2025 นะคะ ก็อีก 4 ปีใช้ยาวๆค่ะ โลโก้ไฮบริดนะคะ เป็นเครื่อง 2.0 ค่ะ ฝากระโปรงหน้านะคะ เปิดไปรอแล้ว 2 คันเลยค่ะ เรียนเชิญลูกค้านะคะ อยากได้รถประหยัดน้ำมันนะคะ รถผู้บริหารนั่งครอบครัวนะคะ สบายๆ นั่ง 2 ท่านถึง 5 ท่านนี่สบายเลยนะคะ เรียนเชิญลูกค้านะคะ มาดูรถได้จนถึงก่อนปีใหม่นี้นะคะ วันที่ 30 เรายังเปิดอยู่นะคะ ยางเป็นของมิชลินค่ะ ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ มาดูสัปดาห์ยางกัน สัปดาห์ที่ 21 ปี 2024 ค่ะ สีเทาสวยนะคะ นี่ยังไม่ได้ล้างขัดเคลือบสีเลยนะคะ สีสวยเลย ไปค่ะ ภายในกันหน่อย มาค่ะเซลเอ็มเดี๋ยวสตาร์ท ระบบ Push Start นะคะ แอร์แบบอัตโนมัตินะคะ หน้าจอก็รุ่นนี้เป็นทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วค่ะ ได้ยินเสียงตัวนี้ตัวเครื่องยนต์ทำงานนะคะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนนะคะ รุ่นนี้เบรกมือไฟฟ้าด้วยค่ะ ค่ะ โอเค มาดูที่ประตูตัวนี้ก็มี Memory Seat ได้ถึง2ท่านเลยนะคะ ลายไม้ พวงมาลัยก็แบบสีดำนะคะ แบบหนังสีดำ มาดูเลขไมล์กันค่ะ อยู่ที่ 80,350 กิโลเมตรค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ มีปุ่มลดเสียงนะคะ แล้วก็เพิ่มเสียง นะคะ รับสายวางสายนะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนแล้วก็ตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าเราจะเลือก Navigator มันนี่มีนี่นะคะ มีหมวดของเขา สามารถเชื่อมต่อ Apple ได้นะคะ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ ฟังจุก Spotify พวงมาลัยก็มีเป็นแบบ Pattern Shift นะคะ แบบ Multifunction ครบเลยค่ะ มี Wireless Charge ด้านในด้วยนะคะ ช่องจะอยู่ด้านในนี้นะคะ ถ้า เราไม่ใช้งานก็สามารถปิดได้ กระจกมองข้างตัดแสงนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเบาะสีเบจนะคะ เบาะเขาจะเป็นสีเบจ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยค่ะ เราไปดู ด้านหลังกัน ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ มีม่าน เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้ทั้งสองจุดซ้ายขวาเลยค่ะ แล้วก็ม่านด้านหลังด้วยนะคะ เบาะด้านหลังก็ แทบไม่เปื้อนเลยค่ะ นี่ก็สามารถใส่คาร์ซีทได้ค่ะ แล้วก็มีเบลครบทุกจุดเลยนะคะ เสียบสาย charger ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด4จุดเลยค่ะนี่แบบนี้เลย กว้างมากๆเลยค่ะ ทางด้านหลังกว้างมาก นะคะรุ่นนี้ ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะคะสามารถเอื้อมของ จากด้านหลังช่องด้านหลังได้นะคะ เนี่ยค่ะบางทีเราเอาของจากด้านหลังท้ายนะคะ ใช้ก็ปิด ก็ล็อกได้นะคะตรงนี้ ช่องวางแก้วน้ำ ที่วางแขนนะคะ ไม่ใช้เราก็สามารถเก็บได้ กว้างๆเลยค่ะ ตัวระบบนะคะ ค่อนข้างเยอะ ลูกค้าอาจจะ ทราบมากกว่า Sale เอ็มนะคะ มี Honda Sensing นะคะแล้วก็ ตัวระบบช่วยเบรก Lane Watch นะคะฝั่งซ้ายหากมีรถมานะคะเขาจะมีแจ้งเตือนแล้วก็มีกล้อง 360 องศารอบคันเดี๋ยวเราลองมาทดลองกัน ดูกล้องหน้าจอนิดหนึ่งเนี่ยค่ะเดี๋ยวเซมลองถอยดู กล้องนี้นะคะ ก็ นะคะกล้องรอบคันนี่เลย360 องศาเลยนะคะกล้องเขา เราก็ นี่นะคะ นี่ตัดเป็น EV อยู่นะคะ เงียบค่ะ ไปค่ะเราไปอีกรุ่นหนึ่งนำเสนอเช่นเดียวกันนะคะ กับรุ่นนี้ตัวท็อปนะคะจะเป็น Hybrid Tech ค่ะ คันนี้สีดำ LED นะคะไฟหน้า LED ตัวนี้จะเพิ่มมาก็จะมีตัวนี้นะคะระบบช่วยเบรก มีป้องกันว่ามีรถ ด้านหน้านะคะ มีเซ็นเซอร์แล้วก็มีเนี่ยค่ะกล้องรอบคันตัวนี้นะคะ เซ็นเซอร์รอบคันเลย เปิดฝากระโปรงแล้วเช่นกัน โลโก้เขาเลยนะคะไฮบริด รุ่นเดียวกันขออภัยค่ะ ปีเดียวกันนะคะ 2019 แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว 2.0 Hybrid Tech นะคะ เป็นตัวท็อป ท็อปก็จะเพิ่มขึ้นมามีซันรูฟค่ะ ด้านหลังค่ะ ลองดูเปิดด้านหลัง กว้างมาก Accord นี่ด้านหลังกว้างมากเลยค่ะ กว้างจริงๆ เต็มยอมรับเลยกว้างค่ะ สามารถบรรจุกระเป๋าเดินทางสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะค่ะ มาค่ะดูยางกันนะคะ ภายนอกก็ยางเป็นสัปดาห์ที่ 1 ปี 2024 ค่ะ เป็นของ Bridgestone ล้อแม็กนะคะ ขนาด 18 นิ้ว เหมือนกันเลย ไปค่ะ เรามาลองกันด้านใน ว้าว รุ่นนี้ก็จะแตกต่างกับรุ่นตัวไฮบริด คือเป็นเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังรุ่นนี้เป็นสีน้ำตาลค่ะ สวยมาก เบาะไฟฟ้านะคะ เบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้า แต่ว่าเบาะคนขับนะคะ สามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทาง มีเบาะด้านหลังด้วยนะคะอันนี้ มาค่ะ เรามาลองดูกันนำเสนอรุ่นนี้ค่ะ เพราะว่าออปชั่นเต็มจริง นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้อัตโนมัติเลย ตอนเราจอดก็เขาก็จะเป็นเบาะถอยอัตโนมัติให้นะคะ พอขึ้นมาเขาก็จะถอยขึ้นหน้าให้เราค่ะ แล้วก็มี Memory Seat นะคะ ได้2ท่าน Driver 2ท่านเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เป็นลายไม้นะคะ ตัดกับสีน้ำตาลของเขาตรงนี้เลยเหมือนกันกับตัวเบาะ โอเคค่ะ ภายในนะคะ โอเค รุ่นนี้ คันนี้ เลขมาอยู่ที่ 132,327 กิโลเมตรค่ะ ออปชั่นก็เต็มขึ้นมานะคะ ก็จะมี พวงมาลัยแบบ multifunction เช่นเคยนะคะ ก็จะมีระบบ Paddle Shift นะคะ เนี่ยป้องกันการลื่นไถลออกนอกเลนมีหมดเลยนะคะ กล้องก็ 360 องศา หน้าจอก็จะเป็นขนาด ทัชสกรีน 8 นิ้ว มาดูกล้องค่ะ นี่ก็360 องศานะคะ นี่ถ้าจอดนี่นะคะ มองได้360 องศาเลยค่ะ ค่อนข้างมั่นใจสำหรับ นี่นะคะ ท่านใดที่เพิ่งแบบไม่มั่นใจในการถอยนะคะ หรือว่ามองระยะการเลี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีระบบนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ แอร์ออโต้นะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ก็ด้านในเหมือนกันนะคะ เป็น wireless charge จะอยู่ช่องด้านในค่ะ คันนี้เป็นปีเดียวกันนะคะ 2019 ค่ะ ตัวนี้จะเป็น 2.0 Hybrid Tech นะคะ รถยนต์รถมือเดียวค่ะ โอ้ยกว้างมาก Accord นี่กว้างจริงๆค่ะ โอ้ ด้านหลังนะคะ เพิ่มขึ้นมาอย่างที่เซลเอ็มแจ้งนะคะ ว่ามีซันรูฟนะคะเปิดตรงนี้แล้วก็ซันรูฟเราเปิดนี่ได้เลยค่ะนะคะขออนุญาตลองให้ลูกค้าดู นี่เราจะเปิดนิดนึงนะคะ หรือว่าเปิดหมด นี่ โอ้รับลมรับ อากาศดีๆนะคะ หมายถึง ไปเขาใหญ่นะคะ หรือว่าไปขึ้นเหนือนะคะ ก็รับอากาศดีๆบางทีเราไม่อยากเปิดแอร์นะคะ ก็รับลมธรรมชาติ โอเคปิดนะคะ ลองนี่ปิดเนี่ยง่ายๆคลิกเดียวเขาก็เลื่อน โอเคแต่ตรงนี้อัตโนมือนะคะ โอเค ประมาณนี้โหพูดทั้งวันก็อาจจะไม่หมด บางทีลูกค้าเราก็อาจจะ รู้ออปชันมากกว่าเซลเอ็มนะบางทีเซลเอ็มอาจจะพูดไม่หมด ต้องขออภัย แต่ว่าสามารถทักมาสอบถามเซลเอ็มเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ว่า ขอดูรูป อยากมาดูรถจริงอะไรเงี้ยได้เลยนะคะ วันที่ 30 ยังเปิดอยู่นะคะ เราปิดแค่ 2 วันนั่นก็คือ 31 ธันวาและ 1 มกรานะคะ วันที่ 2 มกราก็เปิดทำการแล้ว โอเค ลองปิด ก็เซเอ็มชอบ อันนี้ขอ ชอบเป็นส่วนตัวเพิ่มเติม บางทีเราจอดรถลานกว้างๆร้อนๆกลางแดดร้อนๆนะคะก็อันนี้เราล็อกรถอยู่ใช่ไหมคะเรารถก็ร้อนๆเราอยากจะอยากจะเข้ามาแอร์เย็นๆนะคะ ไปวิธีนะคะก็สำหรับท่านที่ ไม่ทราบนะคะก็ Sale เอ็มพาชมนะคะก็จะปลดล็อกก่อนหนึ่งทีค่ะปึ๊บ แล้วก็กดที่เป็น ทวนเข็มนี่นะคะ3 วิค่ะ1 2 3นะคะ1 2 3ปล่อย ติดแล้ว สัก5 นาที เอาแบบเย็นๆเข้าไปในรถเย็นๆอากาศมันร้อนค่ะ ลูกค้าบอก เนี่ย รถสตาร์ทอย่างเงี้ยคนอื่นมาเปิดรถเราได้ไหมไม่ได้นะคะกุญแจอยู่กับเรา รถสตาร์ทอยู่แต่รถล็อกนะคะ แต่เราเป็นเจ้าของรถตัวจริง มาแล้วเจ้าของรถตัวจริงเราเดินมาพร้อมกับเปิดรถ มาเปิดรถ เห็นไหมคะปึ๊บ เราเข้ามาแล้ว ไม่สามารถขับออกไปได้เลยนะคะลูกค้าไม่ใช่ว่าเรา เขาก็รอเราว่าเราเป็นเจ้าของที่แท้จริง กดหนึ่งที มาแล้ว ให้ไม่ใช่ว่าเราออกรถได้เลยนะคะไม่ได้ นี่นะคะ ก็ต้องเราขึ้นรถแล้วก็กด ตรง Push Start หนึ่งทีนะคะ โอเคค่ะเราลงจากรถปิดปึ๊บหน้าจอดับ ชอบมากรุ่นนี้ รุ่นที่ Accord มีนะคะ ต้องขออภัยอีกบ้านหนึ่งอีกบ้านหนึ่งไม่มี แต่เซเว่นชอบมากอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวเลย ว่าโห เหมาะมากกับอากาศเมืองไทยเรานะคะ ขอสตาร์ทรถไว้ก่อนเย็นๆ Honda ทำได้นะคะอันนี้โห ยอดเยี่ยมชอบมากค่ะแล้วก็ได้ทั้ง2รุ่นนะคะทั้งรุ่นตัวที่เป็นตัวไฮบริดและรุ่นที่เป็น Hybrid Tech นะคะมาราคาค่ะราคา อยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะกับคันนี้ค่ะเริ่มคันนี้ก่อนกับ Honda Accord นะคะ เครื่อง 2.0 Hybrid ปี 2019 นะคะคันนี้เลขไมล์ 80,000 สีเทาเมทัลลิกตัวนี้ ราคาป้ายแดง6ขออภัยค่ะ1,639,000นะคะ วันนี้ราคาค่ะ ตัวออกห้างป้ายแดงราคาจำหน่ายนี้เลยนะคะ1,639,000 วันนี้ราคา 829,000 บาท 829,000 บาทค่ะ และคันหลังนะคะ เป็นคันสีดำตัวท็อปนะคะ เป็นตัว 2.0 Hybrid Tech ปี 2019 เช่นกันค่ะ เลขไมล์ 130,000 นะคะ ราคาจำหน่ายเมื่อปี 2019 นะคะ อยู่ที่ 1,799,000 วันนี้จัดเลยทุบราคานะคะ 899,000 บาทค่ะ 899,000 บาทรถนะคะ รอยน้อยนะคะ นี่แทบไม่ต้องทำเก็บงานเลยนะคะ แค่ล้างขัดเคลือบสีก็พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ แต่นะคะ สิ้นปีนี้เรามีโปรโมชั่นราคาพิเศษ เรียนเชิญลูกค้านะคะ โปรพิเศษถึงแค่วันที่ 30 นี้เท่านั้นนะคะ อีกไม่กี่วันแล้ววันนี้ก็เซเอ็มมาไลฟ์ในวันที่วันนี้วันที่ 24 นะคะธันวาคม 2567 นะคะ